สวัสดีครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะฮะ จะเหมือน เออเป็นหนึ่งวันกับใบไม้แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าอัดมาน้อยมากก็ลงลงไปอย่างนั้นแล้วไหนๆก็อัดเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็เลยกลายเป็น Baimai กับผมที่หายไปนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือใครอยากเห็นผมตอนถอดหมวกก็ ในคลิปนี้มีให้เห็นนะฮะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baimai อาโอวี Channel กับผม Baimai อาโอวีอีกแล้วนะฮะก็วันนี้เรามาถ่ายคลิปหนึ่งวันกับใบไม้นะฮะก็ อย่าถามว่าเพราะอะไรถึงถ่ายเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลนะผมก็จะถ่ายว่า วันหนึ่งวันเนี้ยกับใบไม้ทำอะไรบ้างโอเคไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมผมมารับเออ เรียกว่าอะไรนะผลสอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเจอเพื่อนหลายคนอยู่ กำลังจะไปตัดผมเพื่อ เข้าเตรียมเออไปซัมเมอร์ปรับตัวพื้นฐานของม หนึ่ง โอเคครับผมก็ จบไปแล้วผมวันนี้ก็หลังจากที่รับ ไปโรงเรียนเสร็จรับอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ไปเซ็นทรัลไปซื้อของกินแล้วก็ตัดผมเสร็จปุ๊บก็ หลายๆคลิปก็จะเห็น ผมใส่หมวก ถ่ายคลิปซะส่วนใหญ่เพราะว่า คือขึ้นมหนึ่งใช่ไหมมันก็ต้องตัดผมไง พอตัดผมมันต้องตัดสั้นกว่าเดิมแต่เรื่องของเรื่องคือมัน ตัดสั้นไปก็จบ มันสั้นไปแล้วก็รู้สึกแปลกๆก็เลยใส่หมวกอะละกันไม่เป็นไรครับผมก็ ต้องหาเรื่องใส่หมวกทุกทีฮะช่างมันเลยครับผมโอเคครับผมจบไปแล้วสำหรับหนึ่งวันกับใบไม้ถามว่าต่อไปทำอะไรถึงบ้านแล้วต่อไปก็เปิดคอม ทำงานตัดต่อคลิปและเล่นเกมช่างมันเถอะครับผมโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ